เออเจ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 อ
โดเรม่อนตอนวิดีโอดึงความทรงจำให้ อีกอาทิตย์เดียวก็จะหมดวันหยุดฤดูร้อนแล้วนะ
นั่นน่ะสินะ
แต่ฉันยังไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ยว่าโนบิตะน่าจะทำการบ้านของวันหยุดฤดูร้อนเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะ ถ้าเป็นปกติแล้วก็หายการบ้านยังไม่เสร็จการบ้านยังไม่เสร็จทำไงดีต้องโวยวายประมาณนี้ทุกทีเลย
เสียมารยาทจริงๆเลยนะนายถ้าตั้งใจจริงฉันก็ทำได้อะนะคิดว่าฉันน่ะจะเป็นเหมือนเดิมตลอดปีทุกปีหรือไง
เออ
ฮะ ครับปาโนบิครับอาชิซุกะ
จำได้ไหมว่าวันนี้ต้องมารวมกันที่บ้านฉันนะจ๊ะจะอะไรซะอีกแล้วก็จดบันทึกสังเกตการณ์ในหน้าร้อนไง
บันทึกสังเกตการณ์เหรอ
นะก็เพราะแบบนี้ละตกลงเป็นอันว่ากลุ่มของเราอะนะจะสังเกตการเจริญเติบโตของต้นไม้นะ เดี๋ยวทุกคนอย่าลืมนะว่าตัวเองจะต้องคอยสังเกตการดอกอะไรอ่ะ
เฮ้ยของฉันเป็นดอกไม้เช้าส่วนของนายเป็นดอกเทียนใช่ไหม
เออใช่
ของฉันเป็นดอกเซเวียของฉันเป็นดอกรักแร้
ของฉันเป็นดอกทานตะวัน
ถ้างั้นนะก่อนหมดวันหยุดฤดูร้อนเราจะเอาบันทึกไปแชร์กันที่บ้านชิซุกะนะ
ก็จำได้อยู่แล้วนะแค่นี้นะ เอ้ยตายแน่ฉันต้องตายแน่
เอาเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย โอ้ยไม่เหี่ยวต้องจำอะไรกันเนี่ย
ตั้งแต่เมื่อไรเหรอก็ตั้งแต่นายเริ่มจดบันทึกไง
ฉันลืมจดเหรอ
โอ้ย
ยังไม่ได้จดอะไรเลยสักนิดนึงเหรอ
อ้าวแล้วจะทำยังไงกันเล่า
นั่นน่ะสิทำไงดีอ่ะ
โนบิตะ
แม่กลับมาแล้วเหรอ
นี่แม่เห็นวางอยู่บนที่วางรองเท้าน่ะรู้ไหมว่าเป็นของใคร
อ๋อเป็นของฝากนะฮะ
จากใครเหรอ
ก็ จากใครกันล่ะเนี่ย เอ๊ะคิดไม่ออก
จำไม่ได้เหรอ ลองนึกดูดีๆสิไม่งั้นจะตอบแทนเขาได้ยังไง
แต่ว่า
ไม่ต้องมอแต่ว่าเลยอยู่เฝ้าบ้านเพื่ออะไรกันเนี่ยหัดมีความรับผิดชอบให้มากกว่านี้หน่อยสิ
โดนเป็นชุดไม่ไหวเลยนะวิดีโอดึงความทรงจำผมจะดึงความทรงจำของโนบิตะออกมาเองนะฮะ
ดึงความทรงจำเหรอ
Stop อย่าขยับตัวใช่นะ งั้นก็เอาเลยนะเริ่มเช็คความทรงจำของโนบิตะได้ ใครกันที่เป็นคนเอาของมาฝากไว้
อ๋อ
คราวนี้ก็เรียบร้อยแล้วความทรงจำในตอนที่นายได้รับของฝากนะมันถูกบันทึกเอาไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วล่ะ
ฮะ
ถ้างั้นลองดูกันเลยนะ ใช้ความทรงจำเรื่องของฝากได้
ฮะ
แม่อยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ตอนนี้ไม่อยู่อะฮะ
เลยจ๊ะถ้างั้นก็นี่จ้ะเป็นของฝากจากต่างจังหวัดนะจ๊ะ
คุณยามาดะที่อยู่หลังบ้าน
เออใช่ฮะเป็นคุณยามาดะนั่นเองอะ
ไปก่อนนะจ๊ะ
ไม่ต้องรีบไปขอบคุณเขาแล้ว
ขอบใจมากนะโดเรม่อนช่วยได้เยอะเลยอะ
ไม่เป็นไรแล้วจ้า
แต่ไอ้นี่มันยอดไปเลยนะ
ใช่ไหมล่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ตามถ้าเราได้สัมผัสกับมันมาแล้วยังไงก็ต้องหลงเหลืออยู่ในความทรงจำบ้างน่ะ และสิ่งที่จะช่วยค้นหาความทรงจำออกมาให้ก็คือเครื่องเล่นวิดีโอนี่แหละ
อ๋อ จริงสิใช้ไอ้นี่ก็ได้นี่ถ้าดึงความทรงจำเรื่องดอกทานตะวันออกมาฉันก็จะเริ่มเขียนบันทึกได้เดี๋ยวนี้เลยอะ
อ๋อจริงด้วยนะเพราะเป็นดอกทานตะวันในสวนบ้านเรานี่เองนี่นาถึงจะไม่ได้ตั้งใจมองก็อาจจะมีความทรงจำหลงเหลืออยู่ก็ได้ เอาละ เริ่มบันทึกความทรงจำเกี่ยวกับดอกทานตะวันของโนบิตะได้ อ๋อ
รู้สึกว่าจะใช้เวลานานจังเลยนะ
อ๋อมันกำลังค้นหาจากความทรงจำตลอดช่วงปิดเทอมฤดูร้อนนะสิเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อะแล้วนี่มาอะไรกันล่ะเนี่ย
อ๋อก็ถอนหญ้าอยู่ไม่ใช่หรือไงเรา
ก็ไม่เห็นมีภาพดอกทานตะวันเลยนี่
มีสิมีนี่ได้ไงอยู่ตรงมุมขวาบนนี่นะ
แบบนั้นจะจดบันทึกได้ยังไงกันเล่า
ไม่ต้องห่วงแล้วนะแค่จัดการกดปุ่มนี่ปรับมุมกล้องซะ
โอ้โหยอดเลย
ถ้าเปลี่ยนมุมกล้องจนพอใจแล้วนะคราวนี้ก็จดบันทึกได้สบายละ
แบบนี้ละสมบูรณ์แบบเลย
นะ
เฮ้ยจริงสิฉันต้องรีบไปหาชิซุกะแล้วล่ะ งั้นฉันไปก่อนนะ
พยายามเข้านะ
แค่มีไอ้นี่อย่างเดียวเราก็สบายแล้ว เฮ้ย ใจอันนี้นะ ดีจังเลยเราต้องรีบจดบันทึกให้เสร็จละจะได้มาเล่นมั่ง
เชิญเลยจ้า
ทุกคนมากันหรือยังอะ
ยังไม่มาเลยจ้าเข้ามาข้างในก่อนสิโนบิตะ
งั้นขอรบกวนด้วยนะ นี่คือ
อ๋อพอดีฉันกำลังจัดรูปถ่ายช่วงที่ไปปีนเขาอยู่นะจ้า
ดูหน่อยได้ไหม
ได้จ้ะ
โอ้โหท่าทางน่าสนุกนะ
<laughs> นี่ตอนที่ถ่ายรูปนี้นะคุณแม่ฉันได้เห็นกระรอกด้วยล่ะ
กระรอกเหรอ
คุณแม่บอกว่ามันอยู่บนต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆแต่ว่าฉันก็ยังมองไม่เห็นตัวมันอยู่ดีน่าเสียดายจริงๆเลยเนาะ
จริงสิจะดูก็ได้นะชิซุกะ
เอ๊ะ
อย่าขยับตัวนะ
รู้สึกกลัวหน่อยๆนั่นเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกนะ เริ่มเช็คความทรงจำที่เห็นกระรอกตอนไปปีนเขา
อ้าย อะไรเนี่ย
เอาล่ะ เราเอามาฉายดูดีไหม
จ้า
อุ๊ยกระรอกนี่นะ
เป็นภาพในตอนนั้นจริงๆด้วย
นั่นไงคะลูกนั่นน่ะอยู่นั่นไงลูกเห็นไหมนั่นน่ะ
ไหนล่ะคะยังไงก็ดูไม่ออกอยู่ดี
นั่นไงลูกตรงนั้นไง
ไหนล่ะคะแม่
ดีละซูมเข้าไปตรงที่คุณแม่ชิซุกะชี้นิ้วเลย
อ๋อ นั่นไงเห็นแล้วน่ารักจังเลย
เอาถ่ายแล้วดูละหนีไปเลย
ขอบใจมากจ้ะโนบิตะ
ไม่เป็นไรล่ะ
อ่ะ เชิญเลยจ้าอ้าว โถเอ้ยมีอะไรกันเหรอ
เล่นแบบนี้มาตลอดทางเลยล่ะ
ยังไงก็เข้ามาก่อนเถอะจ้ามาจ้า
อะไรเราอย่ามาขวางทางเลย
ไหนละอย่ามาขวางทางเลย
อะไรเราทำไม
อะไรทำไมอะไร
ไป
พอสักทีได้ไหมทั้งสองคน
อ๋อ
ให้ตายสิ
นี่ใจเย็นๆก่อนนะ
มีเรื่องอะไรกันแน่เนี่ยฮะ
ก็ฉันน่ะนะเอาขนมมาด้วยตั้งใจจะให้ทุกคนกินกันในระหว่างที่ทำการบ้าน แต่ว่าหมอนี่ที่ดันแฮปไปคนเดียวหมดเกลี้ยงเลย
ไม่จริงนะฉันไม่รู้เรื่องด้วยนะ
นอกจากนายแล้วจะมีใครอีกเล่ามีแค่ฉันกับนายแค่สองคนไม่ใช่เหรอ
เอ้ยความคิดคับแคบจริงๆที่คิดว่าฉันเป็นคนแบบนั้นน่ะ
ฉันก็คงทำการบ้านลงกับคนคับแคบอย่างนายไม่ได้หรอก
ว่าไงนะต่อไปนี้ฉันจะไม่เข้ากับนายแล้ว
ก็ดีเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนสิ
แล้วเรื่องราวการจดบันทึกจะว่ายังไง
จริงด้วยแบบนี้ก็แย่นะสิ
จะไปรู้เหรอ
พวกเธอเนี่ย
ชิสุกะเอาเอ็นเรามาใช้ดีกว่า
เอ๊ะอ๋อจริงด้วยนะ
เนอะ
อะไร
โอเค
เมื่อกี้มันอะไรนะ
ลองฉายดูเลยนะจ๊ะ
อ๋อ เฮ้ยตัวฉันนี่นะ
ตอนนัดเจอกันที่สวนสาธารณะนี่
ชุดที่ฉันยังไม่มาเหรอ
อ๋อนั่นไงในถุงใบนั้นละมีขนมอยู่ล่ะ
ตอนนี้ถุงขนมยังอยู่สินะ
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
อ๋อขอโทษนะ
หลังจากนี้แหละที่ขนมของฉันหายไป
งั้นก็ไปกันเถอะนะ
อ๋อช่วยรอแป๊บนึงนะอ๋อเฮ้ย ถุงขนมหายไปแล้วอ่ะนายเป็นคนเอาไปใช่ไหม
อะไรนะ
ก็ถุงขนมไงเราฉันวางไว้บนม้านั่งเนี่ย
ฉันไม่รู้เรื่องนะ
ขนมหายไปแล้วล่ะ
ละสายตาไปแค่แป๊บเดียวเองเนาะ
ก็บอกว่าไม่รู้เรื่องยังไงเล่าน
อกจากนายแล้วยังมีใครอีกเรา
นี่พอสักทีได้ไหม
แต่ว่ามันก็แปลกนะถ้าหากอิจิโร่เป็นคนเอามาจริงๆก็ต้องเดินไปจากตรงนี้แล้วสิ
ใช่ไหมล่ะ
นั่นน่ะสิ
นี่ช่วยฉายตอนที่ฉันเพิ่งจะมาถึงอีกทีได้ไหม อ่ะขอโทษนะ เอาล่ะคอยดูไว้ให้ดีนะหลังจากนี้แหละงั้นก็ไปกันเถอะนะ
อ่ะช่วยรอแป๊บนึงนะ
หยุดภาพนั่นไงข้างหลังมีตัวอะไรอยู่ด้วยเห็นไหม
ลองขยายดูดีกว่า
อ๋อสุนัขหมานี่
มาคาบอะไรอยู่ด้วย
คาบอยู่ขนมอยู่ไม่ใช่เหรอ
มันก็เหมือนอยู่หรอกนะแต่ไปเอามาตอนไหนกันแล้วเนี่ย
ลองย้อนกลับไปดูอีกหน่อยแล้วกันนะ
เอ๊ะตอนนี้มันอยู่ดีเลยนี่นะ
อ๋อ
ช่วยกลับไปทีที่กลับไปทีนี่
โอเค
เอาตอนนี้ล่ะ
ดีละขยายได้
โอ้ยมาข้ามไปจากตรงนี้เลยเหรอเนี่ย
จริงด้วยนะ
อ๋อสุนัขเป็นคนเอาไปจริงๆเหรอเนี่ย
ถึงก็ไม่บอกเลยไงว่าไม่ใช่ฉันน่ะ
อ๋อ ขอโทษเลยนะที่สงสัยนายอ่ะ
แหมก็นายเข้าใจฉันก็พอใจแล้วล่ะ
ตกลงคืนดีกันได้แล้วนะ
งั้นมาทำการบ้านกันเถอะจ้า
โอเค
เป็นไงบ้าง
นี่ตรงนี้โอ้โห
ดีจังนะ
ทำเสร็จแล้ว
ถ้างั้นนะโนบิตะช่วยเอาแผนภูมินี่ไปทีนะ
จริงด้วยนะเพราะโนบิตะเป็นคนทำให้เราคืนดีกันได้อะแถมยังทำการบ้านเสร็จสมบูรณ์ด้วย
เห็นด้วย
เหรอถ้างั้นฉันจะเป็นคนรับผิดชอบเอาไปโรงเรียนเองก็แล้วกันนะ
ฝากด้วยนะจ๊ะ
โนบิตะ
มีอะไรเหรอหน้าตาตื่นไม่ใช่
โนบิตะเห็นรถสปอร์ตมาเข้าวิทยุสีแดงของฉันบ้างไหมอะ
รถสปอร์ตสีแดงเหรอ
พอดีฉันวางเอาไว้หน้าบ้านนะแล้วมันก็หายแวบไปเลย
แต่ว่าจะว่าไปเมื่อตะกี้ก่อนที่จะไปบ้านชิซุกะ
ยุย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 
ใจแอน เอารถบังคับวิทยุของฉันคืนมา
พูดเรื่องอะไรฉันไม่ได้รู้เรื่องด้วยสักหน่อยนึงนะ
แต่ว่าโนบิตะเขาเห็นกับตา
อะไรนะมีหลักฐานหรือเปล่าที่เห็นนะ
งั้นจะแสดงหลักฐานให้ดูเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรลำแสงอะไรนี่ทำอะไรบนหัวฉันเนี่ย
เอานี่ก็เรียบร้อยลองฉายดูแล้วกันนะ
ฮะรถบังคับวิทยุของฉันสีแดงแป๊ด
โอ้ย เปรี้ยง
อ๋อ
ยุ่งแล้วสิจะซ่อนไว้ที่ไหนดีอะเนี่ย
เจอแล้วนี่ไง ใจแอน
เฮ้ย
ถามกันได้นะเนี่ย
เฮ้ยขอโทษทีนะขอโทษทีขอโทษที
หยุดนะ ชอบโกหกนิสัยไม่ดีหยุดนะ
สมน้ำหน้าละใจแอนตายแล้วเอาฝนตกว้าย
เฮ้ย เพราะฝนตกแท้ๆเลยนะอากาศจะได้เย็นขึ้น
นั่นน่ะสินะ
หมดฤดูร้อนแล้วก็ไปฤดูใบไม้ร่วงละ ทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้มันก็สบายใจดีอะเนาะ
จดบันทึกสังเกตการเรียบร้อยแล้วด้วยบันทึกสังเกตการ
ฮะ
แย่แล้วฉันตาย
อะอะไรแย่มีอะไรเหรอโนบิตะ
ตายตายตาย โอ้โห เนี่ยมันวาดยากชะมัดเลยรู้ไหม
โอ้เอ้ยจะทำยังไงได้ล่ะมันมีทางนี้ทางเดียวอะ นึกแล้วเชียวว่าวันหยุดฤดูร้อนวันสุดท้ายต้องลงเอยอีแบบนี้ละ